วันนี้เราจะมากิน
ปิ้งเนย
ในราคา
สองร้อยเก้าสิบแปดบาท
เรารอกันมากี่ชั่วโมงครับ
หนึ่งชั่วโมง
ชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงเต็มๆและราคาไม่แพง
กินแค่กุ้งก็คือคุ้มแล้ว
แต่จริง
อืมเร็วห้องนี้มากหนึ่งสองสาม
เธอเธอขุม
โอ้
โอ้ย
ทรัพย์ อืม
เด้ง
ไปฮะ เพดานพอไหมเนี่ยเพดานพอไหมผมยืดถึงเพดานเลยนะ
ดีค่ะ
ดีค่ะทุกคน
ทุกคนลม
แกหัวเธอ
ลมมา ลมมาไม่ได้ปิดก่อนปิดก่อนหน้าบานหน้าบานอ่ะทุกคนคะตอนนี้นะคะเราสองคนอยู่ที่สวนหลวงสแควร์ค่ะ
ใช่จะบอกว่าเราอ่ะนัดพี่เจเอาไว้ก็คือนัดทุกคนมานั่นแหละคือช่างภาพพี่เจนู่นนั่นนี่แต่ว่าทำไมรู้ปะยังไม่มา
แล้วเราสองคนก็บังเอิญว่ามาถึงก่อนแล้วก็มาพร้อมกันนะก็วันนี้นะคะทุกคนเราจะพาทุกคนไปกินร้านปิ้งย่างค่ะซึ่งบอกเลยว่าเป็นร้านที่คนเยอะที่สุดในย่านเนี้ย
ตะเกียคือเดินผ่านคือไม่คิดว่าเฮ้ยคนจะเยอะขนาดนี้แล้วประเด็นคือไม่ใช่หรือปะมีแต่นักเรียนจ้า
มีแต่นักเรียนแล้วก็นักศึกษาก็คือว่าเออแซ่บแหละ <laughs> หมายถึงหมายถึงหมายถึงปิ้งย่างอ่ะแซ่บแหละถ้าพี่เจกับตากล้องเรามาเมื่อไหร่เดี๋ยวเราไปดูกันว่าข้างในเนี่ยมีอะไรกินบ้างชื่อร้านว่าปิ้งเนยซึ่งราคานะคะอยู่ที่สองร้อยเก้าสิบแปดบาทอ่ะเดี๋ยวไปไงไปเก็บภาพบรรยากาศให้ดูนะคะ
อืมเรื่องนี้ไม่ใช่ประเด็น อ๋อ ไป
ในขณะที่เรารอทุกคนนะคะเราก็ไม่รอช้าที่จะหาออเดิร์ฟมากินกันเหมือนเคยนะคะ
ใช่จะบอกว่าที่สวนหลวงสแควร์อ่ะคือมีของกินเยอะมากใช่ป่ะแต่ว่ามีร้านชานมไข่มุกร้านหนึ่งที่เราอ่ะก็มากินอ่ะเออชอบชอบเพราะว่ามันเหมือนแบรนด์แบรนด์หนึ่งเราไม่จะไม่พูดชื่อ
ปลดปลานปลดปลาน ใช่แล้ว แต่ว่ามันราคาย่อมเยาวกว่า <laughs> นั่นแหละชื่อร้านว่า No Brand นะคะตอนนี้เราสั่งไปแล้วนะเป็นเมนู signature นะคะก็จะเป็นชานมไข่มุกทั่วไปนะก็เดี๋ยวไปดูกัน
ใช่ สั่งสองแก้วนะทุกคนอยู่ในราคาหนึ่งร้อยบาทก็ตกที่แก้วละห้าสิบบาท
ห้าสิบบาท ในราคาไซส์ S นะคะใครอยากกินไซส์ M ก็ราคาอยู่ที่หกสิบห้าบาท
แล้วก็ได้ไข่มุกสีทองด้วย ท่านแน่มาสายนะเราอ่ะ
ช่างภาพมาแล้วแต่ว่าพี่เจอะ
ยังไม่มาเลยอยู่ไหน
แอบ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 
มาเร็วมาเพื่อนมาส่งเอาเพื่อนมาส่ง
มาได้แล้วมา
เอามาส่งเฮ้อะงานเยอะมากเลยดูแบกโน้ตบุ๊กมาเลย
น่าสงสาร
เราเรามีอะไรจะพูดกับเขาไหมคะ
มาถึงหัวหน้า หรืออะไร อามาแล้วเมื่อกี้รถติดมากเหมือนฝนจะตกเลยเธอ
ดูดูดูท้องฟ้ามันครึ้มไหมล่ะ
ดูท้องฟ้า
จริง
ท้องฟ้ามันครึ้ม
มันคือหมอกอย่างนี้
นี่พี่ฝนหรือว่าชีวิต
ชีวิต ชีวิตเลย
ชีวิตเลยจริงๆชีวิตเศร้า
ล้วนๆเลย
รู้หรือเปล่าว่าจะพามากินอะไร
ไม่รู้แต่ที่รู้ๆว่าย่านเนี้ยของกินเยอะ
ย่านนี้ของกินเยอะมากอะถ้าใครอะอยากให้เราแบบว่าเก็บทั้งหมดในเนี้ยก็ลองเรียกร้องมาดู
อืม รอก่อนรอก่อน
อืม
แต่ว่าเราก่อนช่วงนี้พักท้องกันท้องอืดมาสองวันแล้วอะ
เราลุยย่านกันไม่พักเลยจริงๆ
ใช่อะวันนี้นะคะก็จะพาพี่เจแล้วก็พลอยเนี่ย
เออ
อืม
มากินร้านปิ้งเนยค่ะซึ่งร้านเนี้ยเป็นร้านที่คนคิวเยอะมาก
อ่า
อืม
อ่า
ในแบบว่าสวนหลวงสแควร์นะใครที่ไม่รู้จักก็อาจจะแบบเฮ้ยอยากให้ลองมาทานดูเพราะว่าราคาเขาย่อมเยาอยู่
เฮ้ยแต่จริง ชั้นอะผ่านบ่อยมาก
ทานบ่อยมาก
แล้วคนคือเขาจะมีสองชั้นนะคนเต็มทั้งชั้นบนชั้นล่างเลยเธอเธอยิ้มได้เหมือนว่าฉันมาหาใครหรืออะไร
ใช่ใช่ใช่
ไม่มีไร
อ่า
เออ
จริงๆเพราะว่าร้านเนี้ยคือช่วงแบบห้าหกโมงเนี่ยคือคนเริ่มเยอะแล้วเมื่อกี้แอบไป
คนเยอะมาก
อืม
ดูกับพลอยก็คือคนเริ่มแบบรอหน้าร้านแล้วอะ
ถ้าเมื่อกี้เดินผ่านอะเห็นเปล่าว่ามีแต่เด็ก
ใช่ แต่ไม่ใช่เด็กนักเรียนนะฮะเด็กมหาลัย
ๆ เด็กอะไร เ
โอ
นี่เขาก็ได้
้
ออ
อยู่นะมหาลัย
หุยเราแต่งชุดมาตีมนี้
อ้าววันนี้มา วันนี้
เออเออเออ
ปะเนี่ย
วันนี้ไม่ผมเพิ่งเรียนจบมา sec สองเมื่อกี้
ชุดเราเหมือนไอเนี้ยชุดเราเหมือนเรียนเรียนอะไรนะพวกแบบศิลปะศิลปะหน่อยอ่า
อ่า ใช่ ผมเอกปั้นดินน้ำมัน
ปั้นดินน้ำมัน
ไปทั่วปะ
โตขนาดนี้แล้วปั้นดินน้ำมัน
ไปทั่ว ไปทั่ว
อ่า
อ่ะ เดี๋ยววันนี้เราไปส่องผู้หญิง เอ้ย ไม่ใช่เราไปกินหมูกระทะกัน
เฮ้ย เราอย่าเอาเรื่องจริงมาพูดขอร้อง
แววเรามาเลยนะ
เออเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราไปกินหมูกระทะกัน
เออ อ่ะขอย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าร้านเนี้ยเป็นร้านปิ้งเนยนะ
อ่า มีทั้งสองอย่างเลยนะก็คือเป็นชาบูกับปิ้งย่าง
ใช่ คือเขาจะมาเป็นทุก
แต่ชาบูที่เห็นไม่ใช่อันนั้นคือจิ้มจุ่ม
ไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้วเดี๋ยวเราไปต่อคิวกัน
ไป
โอเค เพราะเดี๋ยวจะนานเนาะ ไป
ไปจ้า อีกนานไหม
ถึงจะได้เจอกับ
ถึง
รักที่เธอเคยบอกไว้
รักที่ ปกติลิขสิทธิ์หมดเลยพวกเนี้ย
เรารอกันมากี่ชั่วโมงครับ
รอมาตั้งแต่สี่
กันมาชั่วโมง
ครึ่งชั่วโมงแล้วปะ
โมงเอ้ยห้าโมงหนึ่งชั่วโมง
ชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงเต็มๆขนาดบอกเขาว่ามาถ่ายรายการก็ไม่มีสิทธิ์นะครับ เพราะว่าเราต้องตามคิว
ใช่เราจะไม่มีการ
ใช่เราจะไม่มีอภิสิทธิ์ใดๆทั้งนั้น
เอางี้เอางี้ให้ดูเผินๆดูตอนนี้ดีกว่าว่าเยอะขนาดไหน
โกงใดๆ
ดูดิ
เดี๋ยวมารอดูว่าเราจะต้องรอร้านปิ้งย่างนี้อีกกี่ชั่วโมงนะคะเพราะตอนนี้ยังไม่มีวี่แววว่าเขาจะโทรมาเลย
เมื่อกี้ตอนที่จังหวะไปจองคิวอ่ะเขาเปิดหน้าที่สอง
แต่ประเด็นคืออะไรวะร้านนี้ไม่จำกัดเวลาก็ไม่รู้อีกว่าเขาจะลุกกันอีกกี่โมง
นั่งรอไป วันนี้ เป็นฝีที่ตุดหรือว่าเป็นลิสิตวังก็ลองไปเช็คๆกันดูด้วย <laughs> ก็ไม่เป็นไรนะคะเราก็ตั้งหน้าตั้งตารอต่อไปแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าทั้งหมดทั้งมวลเราจะรอเป็นเวลา
อืม กี่ชั่วโมง
กี่
อืม
One hour later.
ในที่สุดเราก็ได้เข้ามาในร้านกันแล้วนะคะทุกคนประเด็นคือเรารอไปแค่ประมาณหนึ่งชั่วโมงสิบนาทีประมาณนั้น
อ่าใช่ฝนไม่ตกจนฝนตกอ่ะก็ได้ที่มาแล้วเราได้อยู่ชั้นสองเนาะ
อืม
ใช่ค่ะบันไดมาก็จะมีโซนซ้ายโซนขวานะแล้วข้างล่างก็มีพื้นที่รองรับแบบว่าลูกค้าค่อนข้างเยอะเลยนะคะสำหรับใครที่มาสามคนนะก็จะได้สองเตานะคะสามารถเลือกได้ว่าจะเอาเป็นย่างย่างหรือว่าจะเอาเป็นต้มต้มหรืออะไรก็แล้วแต่
ใช่ อืม หรือว่าย่างต้มสอง
ใช่
ก็ได้เหมือน
solution เลยแบบเรา
ได้หมด
กัน
นี่คือเราสั่งมาจะเป็นแบบย่างและแบบต้ม
ย่างก็ต้มใครที่นั่งชั้นสองนะคะต้องขอบอกไว้ก่อนว่าถ้าจะหยิบพวกเนื้อเนื้อหมูอะไรนะคะต้องลงไปบริการตัวเองที่ข้างล่างนะคะ
ใช่ ชั้นล่าง จริงๆจะ
แต่จริงๆส่วนด้านบนก็มีนะ
ใช่
โอ้ข้างล่างจะครบกว่าอะ
อ่าใช่ข้างบนอ่ะมีพวกของทางเล่นก็
อืม
อืม
สามารถไปตักน้ำอะไรอย่างงี้ได้แต่ว่าถ้าเป็นเนื้อนะต้องลงไปข้างล่าง
อ่าใช่เลย
ไปงั้นเดี๋ยวเราไปกันเลยไหม
ไปกันเลยบอกแค่บรรยากาศคร่าวๆพอ
ไปจ้า
ไป
โอ้โห
ทะเล เลเลเลมาแล้ว
เต็มโต๊ะมาก
มาแล้ว เราตักกันเราจะหมดไหมวะฮะหมดไหม
ไม่ตอนแรกก็ไม่ได้เอะใจอะไรว่าเออมันก็กินหมดอยู่แล้วเรา
หมด
อืม
สามคนแต่ประเด็นอะพี่ตากล้องเขาทักว่าไม่มีผักใบเขียวเลยเหรอ
เออเออใช่
นี่ไงฉันก็เลยจัดมาให้แต่มันไม่ใช่ใบเขียวนะมันคือใบขาว
ใบเขียวอ่อนๆใช่
แต่อันนี้คือเซตที่ปิ้งย่างอร่อยสุดแล้ว
ใช่
เรามาดูกันว่าเราเอาอะไรมาบ้างนะเมื่อกี้
ค่ะมีสามชั้นมีเบคอนมีสันคอนะคะจริงๆเขามีให้เลือกมากกว่านี้เป็นพวกหมักๆอะไรก็มีแต่ว่าเราเนี่ยมากินปิ้งย่างเราชอบแบบอะไรที่มันคลีนคลีน
อืม มากกว่านี้อีก ใช่ หนัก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 ไม่เรียกคลีนเรียกหนัก
จริงๆเออจริงๆที่นี่มีหลากหลายมากเลยนะมีทั้งเนื้อมีทั้งซีฟู้ดแล้วก็มีของกินเล่นแบบเนี่ย
ใช่ใช่
ใช่
โอ้โหมีสปาเกตตี้ด้วยเฟรนช์ฟรายก็มีไก่ทอดก็มี
กุ้งกุ้งกุ้งนี่บอกเลยว่าสวยจันมาเน้นๆโอ้โห
นี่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 กุ้งนะคะ
นี่ร้านญี่ปุ่นไหมฮะ
แสดงกินแค่กุ้งก็คือคุ้มแล้ว
แต่จริงๆต้องแกะเอง
ต้องแกะเอง
แต่อันนี้เราขอเขาแกะให้
ขอให้แกะ
มาเลยสวยพิเศษก็บอกตรงๆนอกจากที่เราเอามาเนี่ยมันยังมีพวกแบบเต้าหู้เต้าหู้
เรา
อืม
ปลาลูกชิ้นนู่นนี่นั่นที่แบบพวกเราไม่ได้มากินอีกหรือว่าเมนูเส้นอีกเยอะเลยเอามาด้วยเหรอ
ใช่ นี่นี่เอามาเอามา
ซุ่ม
เขาแอบไปเอามา
นะ
แล้วประเด็นคืออะไรหยิบมาแค่ของตัวเอง
อันนี้ ไม่เราเรากลัวเพื่อนๆไม่กิน
เออคนอื่นไม่กิน
อ่า
ไงเราก็เลยแบบเออเอามาให้ทุกคนดูว่ามันมีอะไรบ้างอย่างละนิดอย่างละหน่อยข้างหน้าข้างหน้าเป็นส่วนเนื้อบ้าง
อ่ะ ใช่ส่วนเนื้อเนื้อก็จะแบบมีพวกสันคอนู่นนี่นั่นนะฮะแบบส่วนต่างๆใครชอบแบบมันเยอะก็เลือกแบบมันเยอะมานี่เราเลือกมาแบบหลายๆส่วนให้ทุกคนได้เห็นกันว่าเออมันมีเยอะนะเรากินเลยไหม
อืม เรา เราจะเอาหม้อไหนก่อนเราต้องเลือก
ได้
จริงๆอ่ะอันเนี้ยมันต้มไม่ได้เพราะว่ากว่ามันจะสุกอีกใช่ป่ะ
งั้นทำอันนี้ก่อนแล้วพักไว้
เออแล้วมาแล้วมาย่างนี่ ใส่เลย
อ่าใส่แบ่งครึ่งแล้วกันนะ
อ่าแบ่งครึ่งแบ่งครึ่งนี่ เนื้อเนื้อ เราจะลงเนื้อก่อนให้หมดนะฮะเพราะว่าเดี๋ยวไอ้พวกที่เป็นวัตถุดิบหลักอย่างเงี้ยมันสุกยาก
นี่
แล้วผักค่อยตามไป
คอมโบ
เต็มแล้วมั้งเออไป โอเค
น้องอยากกินสิ่งนี้ อุ้ยสไลด์บางไปอะ
ไม่ต้องไม่ต้องสไลด์อย่างเงี้ยไม่ต้องสไลด์แล้ว <laughs> ต่อไปเป็นผักหน่อยไหม
ล้างมือแล้ว
วันไหนเมื่อวานเมื่อวาน
เมื่อเช้า
ขอขอใส่ในนี้นิดนึง
พอแล้ว ยังอีกยังไม่หยุดอีกยังอีก <laughs> ปิดฝาจึ๊บ
เย้แล้วเราก็มาฝั่งที่เป็นย่างบ้างขาดไม่ได้เลยนะคะก็คือเนย
ปิ้งย่าง
ลงสามชั้นเลย
ฉันเอานี้ฉันเอาอุ้ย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 ฉันเอานี้ฉันเอานี้
โอ้
เบคอน
โอ้โห ผมว่าผมอยู่ในจุดยุทธศาสตร์ที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่มันเด้งมากเลยแบบ
เด้ง
ตามด้วยเห็ด
เทคนิคทำยังไงให้มันไม่เด้งเราต้องใส่ผักเข้าไป
ทำไมคอเก่ง คอ
ใช่เราต้องใส่ผักเข้าไปเพื่อกลบความกระเด็นแต่ขอ
ความกระเด็นของมัน
เอาเอาเห็ดเข็มทองเห็ดเข็มทองเห็ดเข็มทองกินกับเนยอร่อยมาก
ผักก่อน ใส่ลงไป
นี่
ตามตามตามด้วยกะหล่ำกะหล่ำ
ยังไม่หยุดอีก
ใส่มา นี่
<laughs> เฮ้ยโหนี้อันนี้มาไวมากเลยดูดิ
ประมาณนี้ กระทะเขาแรงมากนะ
โห โหเอาจริงว่าไฟแรงมาก
ไฟแรงมาก
และที่ชอบคืออะไรรู้ป่ะมันเป็นเตาถ่านเลยพอมันเป็นเตาถ่านอ่ะกลิ่นแม่งหอม
ใช่ถ้าสัมผัสจากการดูอ่ะพอรู้สึกว่าที่เนี่ยเขาใช้วัตถุดิบของคุณภาพที่มีคุณภาพอ่ะนึกออกปะ
อืม และราคาไม่แพงอยากให้ดูว่าสามชั้นย่างแป๊บเดียวเป็นไง ชีสลงเหรอ
พิดลงพิดลง
นี่
กินเลยไหม
กินเลย
เฮ้ย
สงสารคนอยู่ไกล ของเฟิร์นนะคะเป็นเป็นเป็นอะไรเนี่ยสันคอสไลด์นะคะ
ที่นี่ละกัน หืมเบคอนดีมากโดดเด้ง
ไม่ได้ต้องตามไปของผมเป็นสามชั้นนะฮะ อือหือสวรรค์ชัด
คน
อร่อยมาก
คนละชิ้นอย่างรวดเร็ว
หุยดูมันเยิ้มๆเลย
เริ่มสาบานสาบานว่าเราจะไม่มีวันผอม
ๆถามว่าเราจะไม่หยุด
อืม
เบคอนดีมาก
ครับทุกคนหมดแล้ว
ลงปากลงปาก
เพิ่ม
ตะกี้โดนน้ำจิ้มซีฟู้ดเขาอะรู้สึกว่าน้ำจิ้มซีฟู้ดเขาอะมันมีรสชาติตัดแบบเค็มๆอืม
แต่ว่ารสไม่ได้จัดมากมีความแบบเปรี้ยวหวาน
ซีฟู้ดนี่คือแบบว่าถ้าเพิ่มพริกเพิ่มกระเทียมมาหน่อยคือกลมกล่อมเลยแต่ตัวซุกี้เขาก็ดีนะซุกี้เขาจะมีแบบเผ็ดเผ็ดนิดๆเฮ้ย
สามจานหมดแล้วหมดภายในไม่ถึงสิบนาทีแรก
หมดแล้ว
เราทำหกหรือเปล่า
ไม่มี
นี่เรากินหรือเราอะไรเนี่ย
ฮะ เออร้านนี้จับเจ๊งเพราะเราปะเนี่ย
เดี๋ยวนี้คนดูบอกว่าเรากินน้อยพูดมากเดี๋ยวจะไม่พูดแล้วกินอย่างเดียว
เออใช่ใช่ กินอย่างเดียว
ไหนลองไส้กรอกสิ ไส้กรอกชีสดูชีส
โอ้
ไส้กรอกแบบนี้เด็กชอบแน่นอนเลยอ่ะ
เธอเมื่อกี้ได้กรอกชีสดูนี่โอ้ย
เอาหมูไปจุ่มเอาหมูไปจุ่ม
หมูมันยังไม่สุก
เนอไหม
ไม่สุก
จะเนอทำไม
เฮ้ยถือว่าพอได้แล้วอยากกินชีสไปฮะ
อุ้ย
เพดานพอไหมเนี่ยเพดานพอไหมผมยืดถึงเพดานเลยนะเพดานพอไหม
ไปไปอีก
เพดานพอไหม
ไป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 
เพดานพอไหมแขนไปแล้วตอนนี้ไปแล้วไปแล้ว
ประเด็นตอนนี้ตะกล้องบอกว่าพอก่อน
กินหนึ่งบุ๊กสตาร์ทเครื่องมาเลยนะ
เดี๋ยวก่อนนะ
เกือบมาเซ็นสัญญานะ
จับจุ่มคนเดียวหมดถ้วยเลยอ่ะ
ไม่เดี๋ยวก่อนนะ
เอ้า ไปหมดเลยเหรอ
ฉันว่านะเราต้องเอาหมู
เออเราต้องไปเอามาอีกอ่ะ
ผมดูชีสฉันดิยาวจริง
หมูจะหมด
อืม ฟิน
หม้อนี้จะได้หรือยัง
ได้แล้ว
หนึ่งสองสาม ฉันคิดว่าได้
โอ้ โหเธอเธอกลุ่ม
โอ้
โอ้ยผมรับจริง
ซับ
ไปก่อน
ตามตามตาม
น้องเฟิร์นไปด้วยอะไร
จังหวะนี้หยุดไม่อยู่จริงๆ อืม
อันนี้คิดว่าน่าจะเป็นเนื้อ เมื่อกี้มีใครใส่เนื้อลงไปหรือเปล่า
ได้
อ่ะงั้นอันนี้น่าจะเป็นเนื้อนะคะ
ถ้าใครเป็นสาย clean clean อ่ะ จะชอบกินแบบต้มๆ แต่ถ้าใครชอบกินแบบมันๆติดเค็มนิดๆอ่ะ ต้องเป็นสายปิ้งเลย
ไม่แนะนำให้มาสามคนเพราะเราจะได้กินสองอย่าง
อืม
ก็คือลองไปเลยว่าชอบแบบไหนเพื่อแบบใครแบบเออชอบสองแบบ
วัตถุดิบของที่เนี่ยไม่ว่าจะเป็นเนื้อเนื้อหมูอะไรเงี้ยคือมันดีมากเลยอ่ะ
ดี เป็นเบคอนอ่ะทุกคนดูดิอันนี้รับประกันเลยทุกอย่างคือดีเนียนอืม
นี่นี่นี่กุ้ง
โอ้ไฟไม่ร้อนเลย <laughs> ไฟไม่ร้อนเลยเราเพิ่งล้างกระทะไปเซตหนึ่งนะฮะเรากำลังลงเซตสองไฟไม่ถึงเศร้าเศร้าวัยรุ่นอยากเศร้า
เหมือนความร้อนมันลดลง
ความร้อนมันลดลง
แต่เนยหอมมากอ่ะ
ต่อไปเราลงกุ้งกันเลยดีกว่าเฟิร์นโอ้โห
โอ้ โหเยอะไปปะเนี่ยไม่หรอก
มันจะสุกไหมเนี่ย
ไม่บางตัวบางตัวเกินลงลงน้ำเลยลงว่ายน้ำเลยเราพูดถึงบรรยากาศหน่อยไหม
ได้คนเยอะมากเลยนะเนี่ยชั้นสองเต็มทั้งฟลอร์
อยากบอกว่า จริงทุกคนน่าจะได้ยินเสียงบรรยากาศอยู่แล้วคือเสียงคนพูดเยอะมาก
แต่ตอนแรกต้องบอกก่อนว่าร้านเนี้ยเขามีแค่โซนเล็กๆเท่านั้น ตอนเนี้ยคือเขาอะเปิดขยายกว้าง
ขยายสาขา
ขยาย
มากๆ มีทั้งสองห้อง อันเนี้ยคือชั้นบนใช่ป่ะ อันนี้คือห้องนงห้องนุง
อืม
ห้อง
ห้องหนึ่งฝั่งนู้นอีกห้องหนึ่ง
ใช่ มีห้องหนึ่ง
ใช่
คือคนเยอะมากถ้าใครมาก็อย่างที่เรามาตอนแรกคือรอนานหน่อย
ต้องเข้าใจนิดนึงเพราะว่าพวกหอพักอะค่อนข้างเยอะเด็กเด็กจุฬาใช่ต่างๆอ่า
หอพักโรงเรียนมหาลัย คนทำงานก็มี
แต่ตอนเนี้ยต้องบอกว่าฝนตกนะทุกคน แล้วถ้ามองลงไปอ่ะ คนยังต่อแถวอยู่เลยอ่ะ
เพราะว่าอาจจะด้วยแบบว่าราคาที่มันเข้าถึงง่ายแล้วเขาไม่จำกัดเวลา
ถูก
ยิ่งเรามากินวันนี้ฝนตกปล่อยๆอารมณ์มันเงาๆนิดนึงแล้วเราก็แบบเปิดเพลงคอคอ
แล้วก็เปิดเพลงคอคอเบาๆ
อากาศเย็นๆเจออะไรอุ่นๆ
อุ้ย
โห
แล้วความรู้สึกเราเป็นไง
เศร้าหมองเฮ้ยขยี้อีกแล้ว
เฮ้ยมันเริ่มแล้วมันเริ่มเปลี่ยนสี
อืม
กุ้งเริ่มเปลี่ยนสีเหมือนคนที่เปลี่ยนไป
เฮ้ย วันนี้เรามา
เช็ดน้ำตาหน่อยพี่พี่เช็ดน้ำตาเราไปที่หม้อต้มกันก่อนไหมหม้อต้มเราเป็นยังไงบ้างตอนนี้
น้องกุ้งลอยเต็มไปหมดเลย มีใครอยากกินกุ้งไหม
หนูหนูอยากกินมาม่า
สุกกำลังดี ฉันกินเอง
ฉันลงเนื้ออย่างเดียวแต่เนื้อเราหมดไวมากจริงเดี๋ยวต้องมาเติมอีก
ซุบซิบรายการ
จะบอกว่าสปาเกตตี้เขาอร่อย
อร่อยวันนี้จะเป็นอะไรเนี่ย
เราเนอร์กันหมดเลย
อร่อย ลองมา
ลอง
ครีมเขายังอร่อย
เสียดายตักมาน้อย
มันกลับมาอีกอ่ะ
ดีบอกแล้วฉันตักมาถูกอันจริงๆ
สปาเกตตี้อยู่ในร้านหมูกระทะสปาเกตตี้ถึงอร่อย
แล้วเป็นกองมาวางไม่ค่อยมีใครตักอืม
หรอ
แต่ครีมเขาหอมนมมากเลยนะ
อืมเป็นว่ามันเริ่มแล้วเริ่มจะได้
อุ้ย
น่ากินมาก
สวยงามมาก เราจะมาลองแบบไม่ต้องจิ้มเลยนะคะ
อร่อยใช่ไหมฉันขอบ้าง
กินเดี๋ยวชีสเยอะๆใส่ไข่เยอะๆ
ตามตาม
โอ๊ยปังไม่ไหว
โหทั้งชีสทั้งบะหมี่กึ่งทั้งกุ้งทั้งไข่
นี่มันทำในฝัน
อืม
กุ้งที่นี่เขาดีนะ
สดสดมาก
สดนะเอาจริงเอาจริง ถ้าไม่สดก็จะบอกว่าไม่สดแต่เนี่ยกุ้งเขาดีมากๆเลยอะแล้วแบบชิ้นไม่น่าเกลียดอะชิ้นกำลังดีอะ
อืม ใช่
คือถ้าใครไปกินร้านปิ้งย่างแล้วบอกว่าอยากกินกุ้งดีๆอ่ะต้องมาร้านนี้เพราะว่ากุ้งอ่ะมันกรึบมาก
จริง
อืม
เขามีให้เลือกสองกุ้ง จะมีเป็นกุ้งธรรมดา กุ้งแม่น้ำ แต่กุ้งแม่น้ำอะอันนี้ก็จะตัวเล็กนิดนึง
ก็แต่อยากบอกว่าน้ำซุปเนี่ยดีมากเมื่อกี้ที่คุยกับออยอ่ะคือน้ำซุปแบบกลมกล่อมหอมมากไม่แน่หอมกว่าร้านจิ้มจุ่มบางร้านอีกนะ
เออน้ำซุปกลิ่นหอมมาก เออ
ชอบอ่ะ
ขอน้ำซุปหน่อย
เราใส่ผงด้วยเหรอ
ใส่ของด้วย
เราชอบซุปนะ
เราเราชอบความเค็มๆ
ซุปก็ดีเอาไปต้มอะไรกินที่บ้านได้เยอะเลยอย่างเงี้ย
หมูที่เนี่ยประทับใจอย่างหนึ่งคืออะไรบ้างถ้าไปกินร้านอื่นอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมมันบางจังแต่
อืม
อ่า
ร้านเนี้ยมันกำลังพอดีแล้วก็แบบว่าดูดิ ไม่ได้บางเลยอ่ะกินแล้วมันเต็มปากเต็มคำสบายใจ
แล้วเออ แล้วถาดหนึ่งคือให้เยอะไม่ต้องเดินบ่อยบางร้านเหมือนแกล้งเราเดินบ่อยนะแบบว่า
บางจ้ะ
บางเชียร์แล้วก็ไปเดินไม่เอาเดินไม่เอาอันนี้คือไปเอารอบหนึ่งเนี่ยนั่งได้ยาวๆเลย
ค่ะ มีอะไรให้น้องบ้าง
ฉันจำได้ว่าฉันใส่ปลาหมึกลงไปอ่ะ
หาเร็ว
เฮ้ยน้องไข่
น้องไข่
ปลาหมึกฉันอยู่ไหน นี่ปลาหมึกนี่ปลาหมึกต้องลองชิมปลาหมึก หืม ปลาหมึกเขาก็กรึบอยู่นะ
ที่ขายดีกว่ากุ้ง
คือชีส
ชี้เราเอามาสี่ถ้วยอ่ะเกลี้ยงเลยนี่คือถ้วยที่ห้า
ขออนุญาตวางไส้กรอกไว้เล็ก
ดูลายเนื้อ ขอนิดนึงได้ไหม
มีพื้นที่ให้เบคอนไหม
ไม่มีบอกเลยไม่มี
ฉันทำเอง
ฉันเอาเนื้อฉันลงน้ำเนี่ย
ไม่มีฉันก็จะลง
สังคมแออัด
ๆสังคมแออัด
แต่เขาเปิดเพลงเรื่อยๆนะบรรยากาศดีนะ
เราลองใส่ข้าวโพดลงไปในนี้ป่ะ
ได้ได้ ลงอีกแล้ว เราก็เขารู้หมดอะไรนะกินนะตั้งใจถ่ายแล้ว เนื้อกูไปไหนวะกูควงตั้งนานแล้วอ๋อนี่ไง
นี่ไง
เดี๋ยวอยากได้เต้าหู้ไข่อย่างเลย
อันนี้กินจริงจังมากนะ
เยอะเลย
กินจริงหิวจริง
ใส่ซอง
เพื่อนเดี๋ยวหัวร้านนะ
เออ
เดี๋ยวเพื่อนหัวร้านนะ
ไม่ชอบกินผงชูรส กินไม่พักเลย ทุกคนเชื่อไหมว่าที่เราตักมาเมื่อกี้มันหมดแล้วอะ
ไม่หยุดเลย
อันนี้คือแวะสรุปก่อนเดี๋ยวลงไปเอาใหม่
เดี๋ยวลงไปเอาใหม่
ยังกินอีกเหรอ
อืม
ก็สำหรับใครนะคะที่อยากมากินร้านปิ้งเนยนะ ก็สามารถมากินได้ที่สวนหลวงสแควร์นะคะ
ได้
ร้านไหนเปิดเพลงดังๆ ร้านนั้นเลยค่ะ
ใช่ที่คนเยอะๆใหญ่ๆ
ใช่แล้ว หรือว่าใครนะคะที่อยากดูข้อมูลเพิ่มเติมอะไรเงี้ยก็สามารถดูได้ที่ Facebook เลยนะคะ ปิ้งเนย
เปิดกี่โมงเปิดกี่โมง
เปิดตั้งแต่สี่โมงเย็นนะคะ ถึงสี่ทุ่มนะเปิดทุกวันนะคะ
อ่า
แต่ว่าเราก็ยังสามารถแบบนั่งยาวๆได้ถึงห้าทุ่ม
อืม
อ่าโทรมาจองคิวก่อนได้หรือเปล่าไม่รู้ลองโทรมาก่อนเพราะว่าคนเยอะมากสรุปแล้วข้าวคือร้านดีมาก
อ่า
ดี
นะ
ดี
มาก
ถ้าเทียบกับคุณภาพแล้วก็ราคาแล้วก็สิ่งที่ได้แบบว่าเตาสองเตาอะไรเงี้ยมันหลากหลายด้วย
มากๆราคา ใช่ ใช่ และบริการก็ดีด้วยไม่แย่เลยคือมากันได้โอเควันนี้ Eat Around เวอร์ชั่นสามคนที่เต็ดเตร่มากินบุฟเฟ่ขอตัวลาไปก่อน
ใช่ขอตัวลาไปก่อนแล้วก็อย่าลืมนะคะ อยากให้เราไปที่ไหนโซนไหนหรือว่าร้านไหนก็ลองคอมเมนต์เข้ามาบอกเลยนะคะ
ใช่
หวังว่าทุกคนจะชอบกันสำหรับคลิปนี้
ใช่
เราสามคนต้องขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบา
บ๊ายบายสวัสดีครับ
ย ใครที่แบบเอ้ย เรียนเหนื่อยจังแก กินหมูกระทะกันก็จะแบบ
เออ
เอ้ย ร้านนี้ไหมมึง
ทำไมทำไมสมัยเราเรียนเราไม่มีอะไรแถวนี้แถวแถวโรงเรียนเนาะ
พูดคำหยาบอะ
ฮะ
ร้านนี้ไหมแก
อันนี้ไม่แก
ร้านนี้ไหมแก
เออ
ร้านไหนดี ร้านไหนเด็ด ใครสายกินอย่างพวกเราต้องห้ามพลาด
กับ channel ที่มีแต่ความอร่อย Starvingtime เรื่องกินเรื่องใหญ่
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
ไลค์กดแชร์กด subscribe พวกเราด้วยนะคะ
กด subscribe พวกเราด้วยนะคะ